ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้เริ่มต้นกันด้วยการจับตาพายุไลออนล็อกที่กำลังจะพัดขึ้นถล่มบริเวณของพื้นที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงของค่ำวันนี้นะครับทำให้ทางการญี่ปุ่นต้องยกเลิกเที่ยวบินรวมถึงสั่งอพยพประชาชนครับ ไต้ฝุ่นไลออนล็อกที่ลดระดับลงจากไต้ฝุ่นล่าสุดเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะครับจ่อเข้าถล่มพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นในช่วงค่ำวันนี้ส่งผลให้ญี่ปุ่นต้องยกเลิกเที่ยวบินกว่าร้อยเที่ยวอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นคาดการณ์นะครับว่าพายุไลออนล็อกจะส่งผลทำให้เกิดดินถล่มในแถบภูมิภาคโทโฮกุซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่เคยเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิเมื่อห้าปีที่แล้วโดยมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางเหนือนะครับจากมหาสมุทรแปซิฟิกขณะที่สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค รายงานนะครับว่าหลายสายการบินยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศรถไฟฟ้าหัวกระสุนชินคันเซ็นนะครับงดให้บริการแต่ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บไต้ฝุ่นไลออนล็อกยังส่งผลกระทบทำให้บ้านเรือนของประชาชน หนึ่งพันสองร้อย หลังคาเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ครับมาดูเส้นทางของพายุลูกนี้นะครับล่าสุดนั้นกำลังเคลื่อนตัวนะครับอย่างช้าๆ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหลังจากที่สั่งสมพลังนะครับเป็นเวลานับกว่า สิบ กว่าวันนะครับซึ่งถือเป็นพายุลูกแรกที่มีอายุยืนนะครับในรอบ สี่สิบหก ปีครับเส้นทางของมันหลังจากที่ขึ้นมาบริเวณของพื้นที่เซนไดแล้วนะครับก็จะอยู่บริเวณของพื้นที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับในช่วงเช้าก็จะลงกับพื้นที่บริเวณของทะเลนะครับแล้วก็จะทำให้ไปดูดกลืนกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ในบริเวณของทะเลญี่ปุ่นครับแล้วก็จะขึ้นบริเวณของพื้นที่มณฑลเฮหลงเจียงนะครับของประเทศจีนซึ่งจะเป็นจุดที่พายุลูกนี้สลายตัวนะครับคาดการณ์กันว่าฝนที่จะขึ้นถล่มบริเวณของพื้นที่ญี่ปุ่นจะทำให้ต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักรวมถึงลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นครับกลับมาติดตามสภาพอากาศในประเทศไทยครับบริเวณของประเทศไทยยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่องนะครับมีอยู่สองปัจจัยด้วยกันนะครับที่ทำให้ฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมาวันนี้ยังคงมีฝนตกหนักอีกหนึ่งวันนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้ก็จะลดน้อยลงนะครับปัจจัยตอนนี้ก็คือมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นปัจจัยเสริมนะครับประกอบกับมรสุมนะครับที่ปกคลุมอยู่ตรงบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือภาคกลางรวมถึงบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำตรงบริเวณของพื้นที่เวียดนามครับก็ทำให้ภาคเหนือกับภาคอีสานวันนี้ยังมีฝนดีอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานมีฝนร้อยละแปดสิบครับส่วนพื้นที่บริเวณของพื้นที่ตอนกลางนั้นก็มีฝนด้วยเช่นเดียวกันนะครับฝนบริเวณของพื้นที่ภาคเหนือที่สั่งสมมาตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้บริเวณของลุ่มน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำน่านรวมถึงลุ่มน้ำยมตอนนี้ปริมาณน้ำล้นตลิ่งอยู่นะครับปริมาณน้ำที่หลั่งไหลลงมานะครับล่าสุดอยู่ที่บริเวณของพื้นที่จังหวัดแพร่แล้วก็จะหลั่งไหลลงมาบริเวณของพื้นที่จังหวัดสุโขทัยในช่วงของวันนี้นะครับถ้าดูจากเส้นทางน้ำนี้นะครับก็จะเห็นได้นะครับว่า ล่าสุดนั้นนะครับพื้นที่ที่จะต้องเตรียมรับมือกับน้ำที่จะล้นตลิ่งนั่นก็คือบริเวณของพื้นที่อำเภอศรีสำโรงนะครับแล้วก็บริเวณของพื้นที่อำเภอเมืองของสุโขทัยครับเพราะว่าตั้งแต่จังหวัดแพร่ลงมานะครับน้ำล้นตลิ่งมาตลอดทางครับทำให้พื้นที่บริเวณของสุโขทัยจะต้องเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งนะครับขณะที่กรมชลประทานจัดเครื่องสูบน้ำพร้อมเสริมกระสอบทรายนะครับเพื่อจะทำคันกั้นน้ำในบริเวณของตัวเมืองสุโขทัยเพื่อที่จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในเขตเศรษฐกิจรวมถึงพื้นที่การทำนาของเกษตรกรด้วยนะครับขณะที่พื้นที่จะต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักในช่วงของค่ำคืนวันนี้ยังอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือกับภาคอีสานอยู่นะครับรวมถึงบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคใต้ฝั่งอันดามันที่จะต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักนะครับ ในขณะที่สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครยังคงต้องจับตาอยู่นะครับเพราะว่ายังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากแผนที่อากาศและการคาดการณ์ฝนนะครับก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ยังคงมีฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ฝนก็จะลดลงครับสืบเนื่องจากร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนนั้นพาดผ่านขึ้นไปอยู่ตอนบนของประเทศครับบริเวณของพื้นที่ประเทศพม่าพื้นที่ประเทศลาวและเวียดนามก็จะทำให้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามกันยายนนี้นะครับพื้นที่บริเวณของประเทศไทยฝนจะลดลงครับ ทั้งหมดเป็นดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ